เข้าใจว่าแฟนบอลทุกคนนะคะ ก็เจ็บปวด ชอกช้ำในผล บอลเพราะว่าแฟนบอล ที่ติดตามชมและเชียร์ สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็มีความหวัง และก็อยากจะชนะ นะคะ แต่แม้ผลบอลมันจะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ใช่เพียงแต่นักเตะเท่านั้นที่เขา เจ็บปวดนะคะแฟนบอลพันธุ์แท้อย่าง เราทุกคน ก็รู้สึกไม่น้อยไปกว่านั้นนะคะ แต่อยากจะให้กำลังใจเขาค่ะ ว่า เมื่อเราล้ม เราควรจะลุกขึ้นมา สู้ใหม่ นะคะ อย่างเร็ว เพื่อนะคะ กำลังใจอย่างแฟนบอลที่มีให้คุณอย่างท่วมท้น ทุกแมตช์ที่ตามไปเชียร์ และให้กำลังใจ เสมอ นะคะ อยากจะให้คุณลุกขึ้นมาให้เร็ว นะคะเพราะว่าถ้าคุณยังจมอยู่กับความชอกช้ำเจ็บปวดนั้น มันเป็นการทำร้ายแฟนบอล กองเชียร์กองชม นี่มันแค่เพียงเริ่มต้น ยังไม่ใช่ เรายังไม่แพ้นะคะเพราะมันเป็นเพียงการเริ่มต้น ถ้าคุณลุกขึ้นมาได้เมื่อไหร่ เร็วเมื่อไหร่ คิดว่า แชมป์เราจะยังรักษาไว้ได้ ความคิดของคนเรานี่มีค่ามาก ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะชนะได้ คุณก็จะชนะได้ ถ้าเราลุกเร็ว เราก็จะสามารถรักษาแชมป์ ในปี 2014 นี้ได้ค่ะ